ค่ะ เช้านี้เฮาก็มาเบิ่งบ่อกบเนาะค่ะเนาะ วิธีการเฮ็ดบ่อกบแบบง่ายๆ ค่ะ โดยที่เฮาใช้งบบ่เกิน 1,000 เนาะ เบิดปูนไปประมาณ 5 สอบค่ะ บ่อกบตัวนี้จะเฮ็ดเป็นวงกลมเนาะค่ะ แอดมิน ของแอดมินเองค่ะ <laughs> จะเฮ็ดเป็นวงกลม ออกแบบเองค่ะ นี่ เป็นวงกลมค่ะ ภายในก็จะจัดสวนแบบสวยงามค่ะ จะใส่อิฐบล็อกไปเนาะ มาวางเป็นคอนโดอ้อมเลยค่ะ เพื่อจะให้กบอยู่เนาะ ข้างบนแอดมินก็จะปลูกพริกค่ะ ปลูกพริก นี่ กำลังเป็นหน่วยออกผล ออกหน่วยงามๆ ค่ะ แล้วก็จะปลูกกล้วย กะเพรา แล้วก็พริกเนาะค่ะ จัดบรรยากาศข้างในให้มันน่าอยู่ค่ะ ด้านข้างกะจะเอาอิฐมาเรียงคือกันค่ะ เฮ็ดเป็นคอนโดเหมือนกัน ให้กบเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นมักอยู่แท้เด้ มักอยู่ในฮูนี่เนาะ <laughs> สัญชาตญาณเพิ่นเด้ เพิ่นมักอยู่เนาะ จะอ้อมให้เป็นกลมๆ เลยค่ะ จะจัดเอง แล้วก็จะขุดเสาเตรียม จะเอาผ้าแยงมาอ้อมเนาะค่ะ บ่อ้อมเพิ่นสิลักหนีเด้ <laughs> หนีเร็วขนาดเด้ บ่อ้อมบ่ได้เด้ เพิ่นสิออกไปเที่ยวเด้ กินหลาย แล้วก็เที่ยวเก่งเด้ เที่ยวแล้วบ่กลับมานำเด้ <laughs> จะทำความสะอาดรอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะลงสัก 1,000 โตเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะเป็น
อ๋อ กล้วยยังไม่อยู่นี่บ่นะ
หม่องที่เฮาจะเปิดน้ำถิ่มนะคะ จะเฮ็ดเป็นให้มันสโลปลงเนาะ ให้มันค่อยๆ ลงตรงนี้ เพราะว่าจะให้น้ำที่เวลาเฮาทำความสะอาดเนาะค่ะ ให้มันไหลลงตรงนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นท่อ PVC เนาะ ให้น้ำไหลออกตรงนี้ค่ะ เวลาเฮาล้างบ่อเนาะ ล้างบ่อ นี่ค่ะ นี่เวลาเปิดน้ำใส่ เฮาก็เอาท่อ PVC นี่ซุบไว้ พอเราจะเอาน้ำออกก็ถอดท่อออกเนาะ น้ำมันก็จะไหลลงตรงนี้ นี่ค่ะ ออกแบบเองเด้ค่ะนี่ <laughs> หลังจากนั้นก็จะอ้อมผ้าแยงเนาะ อ้อมผ้าแยง ให้อ้อมเลยแหละ แต่มันยาวนำ เพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นโค้งๆ เพื่อจะบ่ให้เพิ่นไต่ออกเด้ นี่ค่ะ กำลังอ้อมผ้าแยง อุ้ยตายลูกข่อย ย่างดีนี่ติเนาะ ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ เหลืออีกบ่กี่หลักเนาะ ก็จะแล้ว นี่ค่ะ ตัวที่ผูกแล้ว โดยที่จะฝังเสาตรงกลาง ยึดเอาเชือกผูกเนาะ ให้มันเป็นโค้งๆ ออกมาเด้ เพราะว่าบ่ให้กบมันไต่ออก เพิ่นไต่เก่งแท้เด้ สูงเท่าใดเพิ่นก็ไต่ออกได้เด้ แต่เฮาเฮ็ดแบบนี้เพิ่นสิไต่บ่ได้เด้ เพิ่นไต่มาเพิ่นก็สิตกลงติล่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ คือบรรยากาศข้างใน ใกล้สิแล้วแล้ว เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ บรรยากาศข้างใน เตรียมค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเอากบมาลง 1,000 โตค่ะ จะเอามาลง หลังจากแล้วนี่เราก็จะเปิดน้ำเนาะ เปิดน้ำใส่นี่ไว้ แล้วก็สิมาจัด หาผักตบ หาผักอิหยังมาใส่ก็ได้ค่ะ จัดบรรยากาศข้างในอีก เพื่อจะให้มันน่าอยู่เนาะ เฮ็ดแบบเลียนแบบให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วค่ะ หาอุปกรณ์ใกล้ๆ มือค่ะ เศษอิฐมาเป็นคอนโดเพิ่น ข้างๆ ก็เต็มค่ะ เอาไว้เพิ่นอยู่เด้ เพิ่นมักอยู่เด้ เพราะว่าทดลองเลี้ยงเบิ่งล่ะค่ะ บ่อน้อยเพิ่นมักจะอยู่ตัวนี้ นี่คือบ่อที่สองค่ะ ขยายใหม่อีกค่ะ บ่อที่สอง บ่อที่สองเนาะ กำลังสิสำเร็จ ข้างใน เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกกันค่ะ ข้างในเฮานี่คือเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมแล้ว ข้างนอกเฮาก็จะเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง ข้างนอกนี่ก็จะเอาดินมาถมค่ะ ขุดถมเลย เพราะว่ากันบ่ให้เพิ่นหมุนออกเด้ ถมให้แน่นให้สนิทเลยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เตรียมลงกบ 1,000 โตค่ะ เฮ็ดไว้ เลี้ยงไว้กินนี่ค่ะ เหลือกินกะขายเนาะ มันมีความสุขทางจิตใจค่ะ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดกะเฮ็ดได้ค่ะ คลิปหน้าจะเอากบมาลงเนาะค่ะ คลิปนี้หมดแค่นี้ค่ะ